เฮ้ยพี่แปนสวัสดีครับ
กว่าจะอ่านนะพี่ชาย
มึงได้ขับรถอยู่เหรอ
ขับรถอยู่
มึงแต่ก็รถชนน่ะ
อืมจะชนอะไรอ่ะดูดิ
<laughs> มึงรีบกลับไง ถ้านั่งอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ชนหรอก
มาพี่ยอดเหรอ
มาพี่แปนหน่อยครับมาพี่แปน
พี่แปนน่ารักครับ
โอเคจบ
พี่แปนว่าพี่แปนไม่น่าพ้นไฟเขียวนี้ครับ
กูถึงยังไม่ออกจากออฟฟิศไงแปน
วันนี้วันเสาร์ทำไมทำงานกันวะ
เขาออกไปเที่ยว
มันต้องรถไม่ติดดิ
เขาออกไปเที่ยวกันแล้วโควิด stage สามปลดแล้ว
เมาส์เมาส์พี่แปนให้ฟังหน่อยครับ
มาพี่แปนให้ฟังหน่อยครับวันนี้พี่แปนดีดมากครับทุกคน พี่แปนดีดไม่หยุดครับพี่แปนเขาให้เลือกหนึ่ง choice พี่แปนได้ถึงสิบนะครับวันนี้
รู้ไหมครับทำไมวันนี้พี่แปนดีจังเลยครับ
อะไรนะ
รู้ไหมครับทำไมวันนี้พี่แปนพี่แปนดีด
ทำไมเหรอครับพี่แปนพี่แปนไปทำอะไรมาครับ
เพราะว่ามีคนที่ไม่ชอบหน้าไม่มาครับผม
อ่ามีคนที่ไม่ชอบหน้าไม่มาทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าเขา เขาไม่มาจะไปเกรี้ยวกราดใส่เขาอีกนะมึง
เราต้องพาดพิงคนคนเขาไม่ตั้งใจ เขาไม่ยอมมาทำงาน
อ๋อ ใช่ครับใช่ถ้าเห็นนะครับใครเห็นไลฟ์นี้นะครับฝากส่งไปถึงคนที่ไม่มาด้วย
แล้ววันนี้คือไม่มีใครทักกูเลยนะเรื่องที่กูกูเป็นไซบีเรียฮัสกี้อ่ะ
กลับบ้าน ไม่มีใครเห็นไง วันหลังมึงใส่ตา
เออ เซ็งมากเลย
แดงข้างฟ้าข้าง
ไม่ได้ไซบีเรียมัน เอ้ยได้นี่หว่าสองสีเหมือนกัน
ได้มีพรุ่งนี้มาเลย เดี๋ยวกูทักเอง ส่งน้ำส่งน้ำ รบกวนคนที่ไม่ได้ไลฟ์นะครับลงไปเอาน้ำ
อันนี้คือทำอะไรไลฟ์กันทุกคนเลยเหรอ
ใช่แข่งกันไลฟ์ช่วงแข่งกันไลฟ์ครับ มึงมันว่างอ่ะรอกินข้าวอ่ะ
เนี่ยมันแปลกเว้ยแบบเมื่อกี้กูอยู่บนรถคนเดียวเงาๆใช่ปะ
อืม
มันก็จะไฟแดง พอกูจอยไลฟ์มึงปุ๊บโอ้เขียวตลอดทาง
แล้วไง จริงมันคือดวงเว้ย กลัวพาดวงไฟเขียวให้มึงเว้ยเพื่อน
ขับรถตรงต่อไป
นี่นะครับข้อคิด ดีๆที่ได้จากพี่แปนวันนี้นะครับ มึงจะปิวไหมเนี่ยมึงไลฟ์ด้วยเนี่ย มึงห้ามมองกล้องนะมึงขับรถไป
กูไม่มองกูไม่มองกล้องอยู่แล้วกูแค่หาเพื่อนคุยกูชอบมีเพื่อนคุยเวลาขับรถ
เอ๊ะ
มันเหงา
อ๋อไม่เล่นแล้วจะเล่นไม่เล่นแล้ว
สาวๆที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับ
ที่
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 ที่ตรงนี้นั้นยังมีรักถ้าเธอเหนื่อยนักก็มาพักใจ
เขาจบไปแล้วไม่ใช่เหรอซีรีส์เนี้ย
จบตั้งนานแล้ว
ใช่ปะคิดถึงว่าอยากดูอีก แต่คิดถึงไม่เท่าบังเอิญรักใช่ไหม
เนี่ยความจริงรถ
ขายของฮะ
อะไรนะครับ
แต่คิดถึงบังเอิญรักครับผมขายของ
อะไรนะครับ
แล้วก็ กว่าจะกลับมาคือตอนนั้นประมาณ สี่ทุ่ม จะห้าทุ่มแล้ว เมาเหรอเมา
พี่แปนถึงไหนแล้วครับมีคนถาม
แล้วทุกคนก็ไปกันไวมาก
ใกล้ถึงใจคุณแล้วครับท่านแน่
ฮ่า นั่นแหละครับทุกคน
การขับรถที่ดีควรขับอยู่ที่ เจ็ดสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นนะครับ
แสดงว่ามึงขับรถไม่ดี
ขับดีเนี่ยกูเลี้ยงอยู่หกสิบเจ็ดสิบ
มันไม่ได้มึงไม่ได้ตั้งใจ
เพราะว่าที่บ้านยังมี ที่บ้านยังมีแมวหกชีวิตรอผมอยู่
เออเฮ้ยของของเราไม่หวาน
ใช้ชีวิตบนความไม่ประมาท แต่ที่กูทำอยู่เนี่ยประมาท
จริงที่ทำอยู่เนี่ย เราจะมารีวิวร้าน
เอา วางไว้อย่างเงี้ยอ่ะแล้วเราคุยกันมาแต่เสียงโอเคอะ
เอางั้นเหรอ ให้คนเขาดูจักรแล้มึงอะนะ
เออมาแต่เสียงไงอยากคุยด้วยเหงา
กูกูเหงาถ้าไม่ไม่มีหน้าอย่างเงี้ยมันเหงาไง
อย่าเลยเธอ วันนี้เวิร์กช็อปอะไรไปบ้างครับไหนบอกคนดูหน่อยสิพี่ยอด
วันนี้เวิร์กช็อปอะไรไปบ้างเรามาสลับกันดีกว่าเอาที่เรานึกออกนะครับวันนี้ก็ ทำอะไรวะ ไต่อารมณ์ไต่อารมณ์ไหนพี่แปนไต่อารมณ์ให้ดูหน่อยครับ
ฮะ
ไต่อารมณ์ไงอันแรกไต่อารมณ์
เอาอารมณ์ไหนล่ะครับ
เอา คิดดีได้ไหมเนี่ยเอาอารมณ์เอาอารมณ์น่ารัก น่ารักเป็นอารมณ์ได้ปะ
น่ารักมันไม่ใช่อารมณ์ครับพี่ยอด
แต่พี่แปนสามารถทำอารมณ์น่ารักได้ครับพี่ยอดเชื่อ
น่ารักไม่ใช่อารมณ์แต่เป็นเธอพามพามพาม
พามพามใครรู้ตัวว่าน่ารักนะครับเป็นคนน่ารักของพี่แปนก็เข้ามาเลย อืม หวานอะ นี่ขนาดสั่งไม่หวานนะเนี่ย
ช่วงนี้เราหวานหรือเปล่าพี่ยอด
ช่วงนี้ขมมากครับผมคืนอุ้ย เหนียว
มีรักก็ต้องมีเลิกลาแหละ
บังเอิญรักซีซั่นสอง อ่ะเศร้าเฉยอ่ะเอาละมาเศร้าละ
ผมไม่เคยเศร้าผมแต่ผมอะเป็นไลฟ์โค้ชให้คุณได้
นี่โสดสนิทไดเรกได้ครับพี่แปนหมายถึงพี่แปน
ยังโสดโสดคนทั้งนี้ยังโสดโสด
อะไร ทำไมเปิดสองกล้องแล้วมันอ้วนวะ
มันบีบเปล่าคนอื่นคนอื่นจะไม่เห็นว่ามึงอ้วนด้วยมึงคิดไปเอง
บ่นอ้วนนะแต่กูยังกินน้ำหวานอยู่เลยนะ
เพราะว่าครั้งก่อนน้องไปก็คืออยู่
บังเอิญรักซีซั่นสองมาเมื่อไหร่ครับพี่แปน มีคนถาม
บังเอิญรักซีซั่นสองมาแล้วครับผมมาเวิร์กช็อปกันแล้วครับ
เออรู้แค่
แล้วก็รอสถานการณ์ความจริงมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์แหละตามพรกฉุกเฉินของ รัฐบาลไทยว่าจะปลดล็อกตอนไหนใดๆทั้งสิ้น
ดังนั้นทุกคนต้องช่วยกันดูแลตัวเองนะครับเพื่อเราจะได้เจอกันได้เร็ว
ใช่ครับผม
ด้วยความคิด
รู้ไหมว่า
เดี๋ยวนี้แบบไลฟ์มัน save ไม่ได้มันต้องทำเป็น
คันอะคันคิ้วอะ
มันต้อง save เป็นไอจี
เก่าใช่ปะ
ใช้อะไรเกา
สวัสดีค่ะคุณดูเว
ใช้นิ้วเท้าครับ
นั่นไงไม่ผิดคาดนะครับพี่แปน
เดี๋ยวพี่ยอดพี่ยอดกำลังไลฟ์อยู่นะคะ
เกาเบอร์เหรอ
บางคนสงสัยว่าแบบวันนี้พี่แมนเครียดอะไร วันนี้กูเครียดปะในเวิร์กช็อปไม่เครียดนะ
ตอนมึงเวิร์กช็อปไม่เครียด
พี่นิวออกไปทำธุระข้างนอก
กล้องกล้องทางทีมงานเขาไปจับช่วงตอนที่ผม ครุ่นคิดพอดีก็เลยอาจดูเครียดๆนะฮะแต่ผมจริงไม่ไม่ไม่เคยเครียดเลยครับ
มึงแต่มีรอบนึงกล้องใครไม่รู้ไปถ่ายตอนกูเกาพุงอะแต่ภาพมันไม่เหมือนเกาพุงภาพมันเหมือนกูล้วงอะไรสักอย่าง
อุ้ย
ขอโทษป้า
หรือเราลวงหรือเปล่า
หืม
มันคันแหละก็เลยต้องเกาใช่ไหมล่ะ
ว่าไงนะ เกาพุงไงคันพุง
ก็ใช่
เออ ใครเห็นรูปอย่าเข้าใจผิดนะครับ
อย่าลืมกลับไปดูชาลีแชปลินนะครับผมปลิ้นปล้อนเลย
เฮ้ยเออต้องดูชาลีแชปปินนะเนี่ย เปิดแม็กดูเลยครับวันนี้
ความจริงดูมิสเตอร์บีนก็ได้นะ
เออน้องมิสเตอร์บีนก็ไม่
ดูทอมแอนด์เจอรี่ก็ได้
ทอมแอนด์เจอรี่เออเออว่ะ กูดูมิสเตอร์บีนดีกว่ามิสเตอร์บีนน่าจะเอา acting มาง่ายสุด
แน่นอนตอนไหนวันนี้ก็
แต่ดูผมก็ได้นะ
ทำ
วันนี้ชาลีแชปลินเข้าสิงผมว่ะ
ไหนครับขออีกหนึ่งซีนเป็นยังไงนะครับชาลีแชปปิน
ยอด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 ขับรถอยู่
อ๋อลืมลืม
ใจเย็น เออ แหมพี่ชาย
ตอนแรก ตอนแรกเป็นห่วงอยู่เลย อุ้ยอุ้ย
ในไลฟ์เห็นตากูสองสีวะ
หืม
จะฟ้องโก้
เอามัน
โก้ ทางของโก้ค่ะ
มันตกไม่ได้เหรอไอ้น้องคนนี้ชื่ออะไรอ่ะ น่ากลัวมากเลย
ย่อผมไปแล้วดีกว่า คุณจะได้เผาเผาเกลือได้เต็มที่ทุกคน
เออ เออ มึงอะขับรถดีๆ
ไม่ต้องมาเป็นห่วง
เอา เฉย
ไม่ต้องเป็นห่วงผมให้แค่แฟนคลับกับพ่อแม่ผมเป็นห่วงผมเท่านั้น
เอองั้นฝากทุกคนเป็นห่วงพี่แปนด้วยนะครับเพราะพี่แปนไม่ให้
ฮันน้อยย้อยในน้อย love you
ใครเครียดมั้งครับ ขับรถดีๆ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเจอกัน
บ๊ายบาย